สวัสดีครับ วันนี้มาดูเหรียญหลวงพ่อออด วัดบ้านช้างนะครับ นี่เป็นเหรียญออกปีหนึ่งเก้านะครับ หลวงพ่อออดวัดบ้านช้าง นี่เป็น ในการสร้างศาลานะครับ ก็อย่างแรกนะครับ ต้องจดจำ ลักษณะใบหน้าของหลวงพ่อนะครับ จะมีความ คมชัดนะครับ ลักษณะของหูเหรียญ นี่ ดูหูเจาะนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ ดูหูเจาะนี่ลักษณะจะประมาณนี้ ความคมชัดของใบหน้านะครับ ลักษณะของหูเจาะนี่เดี๋ยวมาซูม <coughs> ซูมให้ดูนะครับ นี่ นี่ลักษณะของหูเจาะนะครับ ก็จะประมาณนี้ ส่วนด้านหลังนะครับ การเจาะนะครับ ก็จะเจาะปิ้นๆนะครับ ข้างๆหูก็จะมีรอยพับเนี่ยครับ ตรงนี้นะครับ จะมีรอยพับเป็นครีบขึ้นมานะครับ นี่ นี่ประมาณนี้นะครับ ลักษณะของหูเจาะ นี่ครับ ความคมชัด ส่วนด้านด้านข้างเหรียญนะครับ ลักษณะตัวตัดก็จะเป็นตัดแบบ ตัดฉีกนะครับ นี่ลักษณะตัวตัดใครมีก็หยิบเหรียญมาเทียบได้เลยนะครับ นี่ ลักษณะของตัวตัด ก็จะประมาณนี้นะครับ ใครมีผมก็ยินดีรับเช่านะครับ เหรียญหลวงพ่อออดวัดบ้านช้างนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดที่มี พระเครื่องพระบูชานะครับ ของเก่าของโบราณนะครับ ผมก็ยินดีรับเช่านะครับ ส่งรูปมาที่นี่นะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ moneyst มีจุดนะครับ ไอ ดี ไลน์ moneyst มีจุดนะครับ ส่งรูปชัดๆมาได้เลยครับ ทางเรายินดีรับเช่าครับ ขอบคุณครับ